กราบสวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว ดับเบิลยู อี Glock สิบเก้า Gen ห้า นะครับ ตัวนี้ทำแบริ่งแล้วนะ เปิดราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทครับ พร้อมเล่น สามพันสองร้อย บาท ฟรีค่าส่งนะครับ มา อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมสภาพใหม่นะครับ ตัวปืนถือว่าสภาพดีนะอัพแบริ่งแล้วด้วยนะครับผมมาเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องก็คู่มือยังอยู่นะครับ ตัว อ่าอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรตัวดันหมุดนะครับ ตัวนี้เป็นหมุดยาวสำหรับใส่เจ้าตัวเสริมหลัง สองชิ้น นะครับ เสริมหลังสองชิ้น แล้วก็เจ้าตัวแม็กนะครับปืนเท่านี้เนาะ วิธีการใส่เนี่ยก็คือท่านเอาดันหมุดนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาจะเอาเอาดันหมุดออกก่อนนะ ดันหมุดออกก่อน จะดันออกอ่าเขาเรียกจะดันออกก่อนหรือว่า จะจะดันออกก่อนหรือจะดันทีหลังก็ได้เพราะว่ามันใส่แบบนี้ นะครับ ใส่แบบนี้ปุ๊บ แล้วท่านก็ดันหมุดเก่าออกแล้วหมุดนี้ใส่นะครับ มันแค่สวมแบบนี้เองเขาเรียกเพิ่มเพิ่มระยะมือนะครับ คนมือใหญ่นะครับ เนี่ยผมกำผมว่าผมก็มือใหญ่นะกำแล้วเนี่ยยังเหลือเลย <laughs> ยังเหลือคือกำได้ไม่มิดนะครับ ยังเหลือแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัด ถ้าใส่แม็กปุ๊บอ่ะมันก็จะเสริมมานิดนึงนะครับ มันก็ พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับ โอเค มันจะมีแบบสองอันนะครับ เสริมหลัง ซึ่งตัวนี้ตัวนี้จะบางกว่าตัวนี้จะหนากว่านะครับ ก็แล้วแต่มือของลูกค้าเลยครับว่าท่านอยาก ใส่อันไหนนะครับ ไปเลือก เลือกลองเอานะครับ แล้วที่เอาออกก็คือดึงออกได้เลยแค่นี้เองนะ โอเค มาดูตัวปืน กันดีกว่านะครับ สภาพตัวปืนนะครับให้ดูแมกกาซีนก่อนนะฮะ สภาพถือว่ายังใหม่นะครับ มีรอยตามการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับผม อ่าดูชุดวันนี้ผมลองแค่น้ำยาลมดำมาแต้มจริงมันลอกเยอะอันนี้ผมลองแต้มเฉยๆนะผมบอกตรงๆนะว่าอันนี้ผมแต้มน้ำยาลมดำแบบ ไม่ใช่คือผมมีอยู่หน่อยนึงแหละมันจะหมดแล้วผมเลยมาลองแต้มดูปกติผมจะแต้มพวกเหล็ก พวกอะไรเงี้ยที่เป็นชิ้นงานเหล็กนะครับที่มันสีมันจางๆนะพอแต้มแล้วมันช่วยได้เยอะนะที่มันถลอก เนาะช่วยให้มันสีมันกลืนเฉยๆแต่นี่มัน มันเป็นน้ำยาเหล็กมาใส่โลหะปุ๊บสีมันไม่กลืนนะครับแค่ลองเฉยๆนะ นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็น Gen ห้านะครับฝั่งนี้เป็นสกรีนลายนะครับก๊อกสิบเก้า Gen ห้าออสเตรเลีย เก้าคูณสิบเก้า นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เป็นยิงลายแบบนี้ อ่า ดับเบิลยู อี นะครับแล้วก็ตาสัญลักษณ์เขาเนาะ เอ็น อาร์ เนาะ ตัวนี้ก็ Made in Taiwan นะครับ ดับเบิลยู อี Tactical นะครับ co ltd นะครับของ Gas Blowback นะครับ System นะ ดับเบิลยู อี นะครับ ศูนย์หน้าหลังเป็นแบบสีขาวธรรมดานะ เออนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับปลด safe ไอ้ปลดสไลด์ปลดสไลด์มีสองฝั่งนะครับแต่หลักๆแล้วคือผมก็ไม่ให้ใช้อยู่ดีเพราะด้วยความที่ บี บีกันมันไม่เหมือนปืนจริงนะครับเพราะว่ามันมีการสึกหรอและการขูดอันนี้เป็นเหล็กนะครับตัวแขวนสไลด์เนี่ยเป็นเหล็กแต่ body เป็นโลหะมันขูดกินเนื้อตรงนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกนะ มันขูดกินเนื้อเรื่อยๆถ้าเรากดแบบนี้แชะแชะแชะไปเรื่อยๆก็จะขูดเนื้อขูดเนื้อขูดเนื้อนะครับพอขูดบ่อยๆเข้ามันสึกนะครับ แต่ก็ไม่รู้บวชตอนไหนนะ ไม่ใช่นะครับ มันก็จะสึกเนาะสึกแล้วก็โชคดีที่ผมบอกว่าถ้าโชคดี สไลด์มันแค่แหว่งนะครับมันไม่ถึงขั้นร้าวนะมันแค่แหว่งเวลายิงลูกหมดสไลด์ก็จะไม่ค้างนะครับ แต่ถ้าถึงขั้นอาจจะโชคร้ายนิดนึง อาจจะตรงที่ว่า เออเรื่องแก๊สเหมือนกันนะครับ บี บีกันส่วนใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรใช้แก๊สเกิน สิบสอง เค นะครับ สิบสอง เค คือแก๊สส้มนะแก๊สส้มที่เรารู้จักกันนะจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนที่ผมใช้ทดสอบวันนี้เหมือนกันนะในคลิปนี้เหมือนกันเนาะเพราะว่าพอดีเปิดแล้วก็เลยลองให้ดูเลยว่ามันใช้ สิบสอง ได้นะครับก็จะได้รู้ๆไปเลยว่าคือพวกตระกูลก๊อกทั่วๆไปเนี่ยตัวบีบีกันทั่วๆไปนะในตลาด รุ่นที่คือเอาง่ายคือไม่ควรใช้แก๊สเกิน สิบสอง เค นะครับ สิบสอง เค จี นะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจกิโลกรัมนะครับไม่รู้ ชื่อย่อถูกป่ะนะ นะครับ สิบสอง เค จี นะครับ สิบสอง กิโลนั่นเอง นะครับ ก็คือเพราะว่าแรงดันของแก๊สเนี่ยมันมีผลต่อสภาพอากาศอย่างมากนะครับ คือผมถ้ากลางคืนเนี่ยกลางคืนเนี่ยบ้านผมตอนนี้อากาศมันยังเย็นอยู่นะครับอากาศค่อนข้างเย็นเดี๋ยวนะผมเช็คอากาศก่อน ผมเลยสามารถใช้แก๊ส สิบสอง ได้ตอนนี้ ยี่สิบเก้า องศานะครับก็ถือว่าไม่ร้อนไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่ ไม่เรียกว่าไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะครับอากาศกำลังดี นะครับผม ก็คือนั่นแหละแต่ถ้าเป็นพวกอ่าแต่ช่วงกลางวันเนี่ยผมแนะนำว่า drop size มาสักเป็นแก๊สเก้านะครับเก้าหรือว่าหกก็ได้นะเดี๋ยวผมจะผมจะมาพูดเรื่องแก๊สอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวผมรอ เพราะตอนนี้ผมผมขายแก๊สอ่าแก๊สเก้าอยู่นะครับซึ่งอากาศร้อนเนี่ยกับมาโรอิจริงๆก็อาจจะยังไม่ควรใช้ด้วยซ้ำนะเก้าอาจจะต้องไปใช้หกนะครับถ้าเป็นพวกนี้ใช้สิบสองได้แต่ถ้าร้อนจัดๆเนี่ยก็ไม่ควรสิบสอง เดี๋ยวสไลด์บินเหมือนกันนะครับแรงดัน ยิ่งอากาศร้อนยิ่งอันตรายนะครับกับตัวปืนเนาะอ่ะอธิบายเข้าใจนะถอดสไลด์นะครับ ปึ๊บลื่นปื๊ดเลยนะครับ อ่า ใหม่ไหม ข้างในถือว่าใหม่นะครับก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยเห็นรอยขูดนี่นี่รอยขูดตรงนี้ แล้วตามมุมต่างๆนะครับของร่องสไลด์นะครับมาดูข้างในนะครับ อ่า ก็ถือว่าใหม่นะใหม่นะนะครับดึงออกก่อน อ่าเพื่อที่จะ ล้างล้างไม่ใช่ล้างนะครับล้างด้วยซิลิโคนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมถอดแล้วนะถอดแต่ยังไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าถอดกระจุลั่นไกเพื่อที่จะเปลี่ยนเจ้าตัว แบริ่งนะครับเปลี่ยนแบริ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ชุดบนยังไม่ได้ล้างนะฮะชุดล่างก็เหมือนกัน นะครับ จากใจคนลงสนามเลยว่าซิลิโคนสำคัญมาก <laughs> ใครที่ยิงเล่นบ่อยๆนะครับหมั่นล้างทำความสะอาดเด้อครับ เพราะฝุ่นเนี่ยมันมีผลต่อระบบภายในของปืนนะครับ มัน คือปืนพวกนี้มันมันไม่มีเขม่าก็จริงนะ แต่อย่าลืมนะครับว่า ฝุ่นก็มีผลต่ออุปกรณ์ภายในของปืนเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นฝุ่นเข้าไปเกาะตามจุดต่างๆ แล้วปืนเราเก็บไว้นานนะครับ ปืนเราเก็บไว้นาน มันก็จะมีฝุ่นเกาะตามจุดต่างๆได้เนาะ หรือถ้าท่านใดควรมีหาถุงเก็บนะครับที่เป็นถุง อ่าถุงร้อนก็ได้นะครับ หรือถุงอะไรก็ได้ฉีดซิลิโคนเข้าไปสักนิดนึงให้มันอยู่ในถุงอ่ะแล้วมันจะฟุ้งอยู่ในนั้นนะเราก็ห่อไว้นะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ เออ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องเล่นอ่าก่อนเก็บเนี่ย อันนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งก่อนเก็บนะครับ บีบีกันอ่ะทำไมผมแนะนำว่าก่อนเก็บให้ฉีดซิลิโคนนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเราหยิบออกมายิงเลยเนี่ย บางทีบางจังหวะ ถ้าเรายิงเสร็จแล้วเก็บเลย อาจจะมีพวกไม่ใช่อาจเขาเรียกว่า อ่า บางทีมันอาจจะแห้งไปบ้างแล้วบางส่วน แต่พอเราเก็บไว้นานสักสามสี่วันเราค่อยเอามายิง บางทีอากาศมันร้อนน้ำมันมันอาจจะอาจจะระเหยได้นะครับ แต่ถ้าในมีจระบีขาวเนี่ยก็คือ ทาไปบางๆนะครับ ทาไปบางๆ แล้วค่อย แล้วค่อยเก็บเนาะ แล้วก็เก็บเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลาหยิบจะยิง มันก็สามารถยิงได้เพราะจระบีขาวเป็นชั้นฟิล์มที่อยู่นานมาก อ่ะเดี๋ยวผมหยิบของตัวในร้านมาให้ดู คือไอตัว ยู เอช พี อ่ะ อ่ะตัวนี้ดีกว่า เอา ยู เอช พี แหละ เอ้ย เอา M เอ็ม เก้าสอง มารุมาให้ดูดีกว่า โอเค อันนี้ผมหยิบมาให้ดูแล้ว ตัว เอ็ม เก้าสอง มารุนะครับ ที่ผมลงขายไปแล้วนะ แต่ยังไม่ไปนะ อยู่กับผมมานานมากนะครับ อันนี้คือปืนที่เก็บไว้นาน อันนี้คือตั้งแต่ลงคลิปไปนี่ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ คุณเห็นคุณเห็นอะไรไหมว่าแล้วอยู่ในตู้ มันโดนไฟนะครับ มันก็มีความร้อนในตู้ เพราะอ่ามันไม่ได้ร้อนมากแต่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตามสภาพอากาศเนาะ เห็นอะไรไหมว่า มันจะมีชั้นน้ำมันอยู่เห็นไหม อันนี้คือตั้งแต่ถ่ายคลิปและยิงนะ คุณเห็นชั้นฟิล์มน้ำมันไหม มันไม่ระเหยนะ แล้วไม่ไม่ทิ้งคราบขาวนะครับ ให้เห็นกันในคลิปนี้เลยนะ อ่ะมันจะมีทิ้งคราบขาวเล็กๆ แต่ถามว่ารูปไปหายไหม มันหายนะครับ มันไม่ได้ทิ้งคราบขาวจนเป็นก้อนนะ แต่มันคือชั้นฟิล์มน้ำมันอย่างหนาเลย นะครับ เห็นไหม เนี่ยผมถึงบอกว่าทำไมต้องลงจระบีขาว เดี๋ยวหลายคนไม่เชื่ออีกว่า เอ้ย ลงจระบีขาวมันช่วยได้จริงเหรอเนี่ย ปืนนี้อยู่ในตู้แบบน่าจะประมาณเกือบเกือบเดือนแล้ว ประมาณสาม สามอาทิตย์กว่าๆนะครับ ที่ยังขายไม่ไป มันทำให้เห็นผลได้ชัดเลยว่าเนี่ยชั้นฟิล์มมันหนามากเห็นไหม ช่วยได้เยอะนะครับ บอกเลยว่าการลงจระบีขาวนี่ เป็นอะไรที่ บอกเลยว่าช่วยได้เยอะนะครับ มา ดูเจ้าตัวนี้กันต่อนะครับ ลงจระบีขาวกัน อ่ะลงไปเลยนะครับ ปืนพวกนี้ที่ผมลงหนาอ่าที่ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าทำไมผมถึงลงหนานะครับเพราะว่าหนึ่งบางทีมันอยู่กับผมนานนะครับหรืออ่าอันดับแรกเลยคือมันอาจจะอยู่กับผมก็ได้อาจจะอยู่ประมาณสี่วันห้าวันแล้วกว่ามันจะออกจากร้านผมเนี่ยแล้วกว่าจะแพ็คกว่าจะขนส่ง ไหนจะเจอความร้อนระหว่างเดินทาง มันอย่างน้อยยังมีชั้นฟิล์มคอยเคลือบเจ้าตัวอุปกรณ์ภายในไม่ให้มันแห้งเร็ว นะครับ ถ้าแห้งเร็วนี่เสร็จเลยนะผมบอกก่อนนะ อันนี้คือแห้งช้ามากแล้วก็เป็นชั้นฟิล์มหนาปึ๊กนะครับ ผมทาหนาไว้ก่อนก็นั่นแหละด้วยเหตุผลที่เรียกว่า ถ้าเกิดขนส่งเนี่ยแล้วอากาศมันร้อนแล้วมันแห้งขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อย คือเราทาหนาไว้มันก็ช่วยได้เยอะนะครับคุณเห็นตัวมารุยไหมล่ะ เออนะอยู่ในตู้นะครับเจอทั้ง คืออยู่ในตู้มันโดนโดนทั้ง ไฟจากตู้นะครับแต่คือในตู้มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ร้อนพอสมควรถ้าช่วงกลางวันนะครับแต่ว่าผมก็แง้มตู้ไว้นะแง้มตู้ให้อากาศมันเข้านะครับ คือให้อากาศมันถ่ายเทเนาะ ไม่ให้มันร้อนเกินไปนะ ร้านผมไม่ได้เป็นร้านแอร์เด้อร้านข้างถนนธรรมดาทั่วๆไปเลย นะครับร้านชิวๆจัดเลยครับ ดูเหมือนแบบเฮ้ยทาเยอะไปเปล่า นั่นแหละครับกว่ามันจะได้ขายกว่ามันจะได้ออกนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องอย่างหนึ่งนะพวก Army Army Bell อ่า ดับเบิลยู อี ที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเรื่องโครงสไลด์บุบนะครับ ใครหาซื้อมือสองในกลุ่มนะ ระวังนะครับสังเกตตรงโครงสไลด์ด้วยนะถ้ามีสไลด์บุบนะครับ ท่านสามารถต่อราคาเขาลงได้เลยนะ เพราะถ้าอันเนี้ยอันเนี้ยคือมันยังไม่บุบนะครับเพราะปืนใหม่ นะมันปืนใหม่ทำไมมันถึงบุบเหรอครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเจ้าตัว hammer เนี่ยเดิมมันเป็นตัวแบริ่งธรรมดานะครับกลมๆมันมีอาการฟาดและไม่มีการยืดหยุ่นนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไหนแล้วว่ากระเด็นกระเด็นเลยจับเมื่อกี้เออนี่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  มันจะไปฟาดหลังโครงสูบนะครับ ใครใครคือถามว่าอัพแบริ่งแล้วมีโอกาสเป็นไหมเป็นนะแต่มันจะช้าหน่อยเพราะมันยืดหยุ่น นะครับทางเดียวคือ หาลูกสูบ ซี เอ็น ซี ที่เป็นอลูมิเนียมช่วยได้เยอะนะครับมันจะไม่สึกไวแต่ถามว่ามันมีโอกาสยุบไหมมีแต่ช้านะครับด้วยวัสดุที่มันยืดหยุ่นเนาะพวกนี้เป็นโครงโลหะครับมีโอกาสยุบหมด นะครับผมแต่ถ้าท่านใดไม่ซีเรียส มันก็ใช้ได้ใช้ได้ครับแต่นั้นคือความมันจะยุบอ่ะอยู่ที่เราดูแลนะการที่เราดึงสไลด์บ่อยๆเนี่ย มันก็เป็นการกดเจ้าตัวโครงเหมือนกันนะครับ เวลาเราดึงสไลด์ปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี้ยมันคือตัวบังคับในการดันเจ้าตัว hammer ลงนะครับดันลงเนาะถ้า hammer เราลื่นมันโอกาสยุบมันก็จะช้าลงนะครับเพราะว่าอัตราการลื่นมันก็ช่วยทดอัตราการสึกหรอของวัสดุได้นะ คือมันเขาเรียกว่ามันแทนกันมันแทนกันนะครับนะ ใส่สไลด์ลงไปแป๊บ แป๊บ ก็ดันเข้าไป สไลด์ถอยหลังนะครับ อ่าลืม กด กดตัวนี้ดึงอันนี้กด reset ทีหลังเอานกลงก่อนนะถ้าเราลั่นไกมาแล้วเอาเรานกลงก่อนเอานกอ่านกก็ได้อ่านกนะครับถ้าภาษาภาษาที่ผมถนัดคือ hammer นะครับเอานกลงก่อนเอาเซียล็อกนกไอเซียล็อกค้อนลงนะครับแล้วก็เซียแล้วก็ตัวนี้สะพานไกลปึ๊บอ่า แล้วกดลงไปปึ๊บแค่นี้ อ่าไงลื่นนะครับลื่นนะครับ อาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องปกติของก๊อกอยู่แหละนะครับลั่นไกแชะ นะแค่นี้เอง นะครับ ก็มาเช็ดปืน อ่าซิลิโคนมีประโยชน์อย่างไรถ้าท่านใดเอาไปใช้นะคือหนึ่งเอาถ้าใครมีปืนเก่าๆที่เป็นเฟรมพลาสติกหรือเฟรมอ่าเฟรม อะไรต่างๆที่เป็นพลาสติกหรือเป็นอ่าโพลิเมอร์นะครับถ้าปืนท่านสีซีดเอาซิลิโคนฉีดและเช็ดมันจะเงาเงาเหมือนใหม่เลยเนี่ยอันนี้คือมันใหม่อยู่แล้วนะผมฉีดเข้าไป เนี่ยฉีดไปแค่นี้แล้วก็เช็ดนะครับ มันก็จะดูแบบ คุณเห็นไหมอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ฉีดนะอันนี้ฉีดนะเห็นไหม มันเพิ่มความเงางามของวัสดุได้หรือท่านจะเอาไปเช็ดรถก็ได้นะเช็ดเบาะรถที่เป็นหนังหรือคอนโซลรถที่เป็นพลาสติกอะ เงาเหมือนกันนะครับเงาแบบเงาวิ้งเลยครับช่วยช่วยได้เลยแต่อย่าฉีดเบาะมอไซค์นะผมเคยลองอยู่แม่งอย่างลื่นเลยนั่งเกือบร่วงมอไซค์นะครับลื่นปื๊ดเลยเบรกทีไหลตูดไหลเลยนะ <laughs> อันตรายนะ <laughs> ตูดไหลตูดไหลอ่าฉีดแม็กนะครับนิดนึงนะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่านิดเดียวพอแค่นี้นิดเดียวนะครับแมกกาซีนก็ประมาณนี้ครับต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock สิบเก้า Gen ห้า ดับเบิลยู อี ครับอัพแบริ่งแล้วนะ แก๊สที่ทดสอบเป็น สิบสองยูโรนะครับหรือแก๊สส้ม สิบสอง เค นะครับ เหมาะกับคนที่ชอบยิงในห้องแอร์หรือโซนที่อากาศเย็นนะครับแนะนำว่าใครที่ เล่นในห้องแอร์เนี่ยหรือว่าแบบซ้อมยิงในบ้านที่เปิดแอร์อากาศมานะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับแนะนำเป็นเจ้าตัว สิบสอง นะครับ เมื่อท่านจะซื้อร้านไหนก็ตามแนะนำว่าเป็น สิบสอง เนาะเพราะแรงดันเขาจะเยอะกว่าเจ้าตัวเอ่อ อี ที พัน หรือว่าแก๊สทั่วๆไปนะครับมันจะช่วยเพิ่มแรงดันของเจ้าตัวปืนได้ดีนะครับ ใส่ลูกนะครับ เหมือนเดิมนะครับจะมีช่องใส่ลูกให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ลูกลงไป เรียงลูกสวยๆก่อน นะ นะครับเรียบร้อยใส่ลูกแล้วนะครับ มาวัดความแรงกันก่อนเลยนะครับผม มาดูที่มันจะแรงขนาดไหนนะครับแก๊สสิบสองกับอากาศตอนนี้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะครับ สามสี่ศูนย์ สามสามหนึ่ง ไม่ขึ้นนะครับอีกนัดนึง ไม่ขึ้นแล้วนะครับไปสักนัดนะ เฮ้ยเลอะ สามสองแปดนะครับ ถือว่าความแรงเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับแก๊ส สิบสอง เค ผมที่บอกไว้ว่า บ้านใครอากาศเย็นหรือยิงในห้องแอร์นะครับแนะนำให้แก๊สเป็น สิบสอง ไปเลยนะครับมันจะได้ชัวร์กว่าเนาะเพราะว่าแรงดันเขาเยอะทำให้ปืนเรายิงได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนค่ายไหนก็ตามยกเว้นมารุอินะให้ใช้ สิบสอง นะครับค่ายไหนที่เป็นโลหะแล้วท่านยิงห้องแอร์เนี่ย ให้ใช้แก๊ส สิบสอง เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดยิงในที่แจ้งนะครับหรือว่ายิงในที่อากาศร้อนหรือยิงด้านนอกบ้านท่านไม่ได้อยู่ในที่อ่าไม่อยู่ห้องแอร์แนะนำว่าให้แก๊สพวกถ้าเป็นสไลด์โลหะนะครับช่วงอากาศร้อนจัดๆให้เป็นแก๊สเก้าหรือเป็นแก๊สสิบนะครับแก๊สเก้าก็เป็นพวกบอมเบย์กระป๋องขาวนะครับหรือจะเป็น อี ที พันที่เป็นแก๊สสิบนะครับ แนะนำแค่นั้นพอนะครับเพราะว่าด้วย แรงดันเนาะมันก็เยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับโอเคดูความแม่นยำกัน เป้าสิบเซนระยะสิบห้าเมตรนะครับกับก๊อกสิบเก้า ดับเบิลยู นะมาดูว่า มันจะโดนไหมนะครับเดี๋ยวขยับตรงนิดนึง อ่ามา อีกสองนัดนะครับ โอ้ยากอยู่นะครับ เหลืออีกห้านัดนะครับ ต่อไประยะสิบเมตรครับ ระยะสิบเมตรครับมาดูว่าจะโดนไหมนะครับผม ใช้คำว่า พอไล่นะครับพอไล่ ไป โอเคไหมนะครับก็ถือว่า เรื่องความแม่นยำเนี่ยก็อาจจะด้วยความที่ท่อเขาสั้นนะครับระยะยิงอาจจะไม่ได้มากท่อเขาแค่นิดเดียวนะครับสิบเก้าท่อจะสั้นเนาะก็หลักๆแล้วอาจจะเป็นที่ผมด้วยอาจจะยิงไม่แม่นเพราะกลางคืนมันเล็งค่อนข้างยากนะครับแต่ข้อดีคือ ศูนย์หลังก็เป็นสีให้แบบนี้ทำให้เล็งกลางคืนค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถามว่าอาจจะเป็นปืนอาจจะแม่นก็ได้หรือไม่ก็เป็นที่ผมไม่แม่นนะครับก็ไม่รู้ เพราะปืนออกมาจากโรงงานแต่รุ่นมันเขาก็ไม่ได้ตั้ง hop มาเป๊ะแต่นี้ผมตั้งแล้วนะตั้งลูกวิ่งตรงที่สุดแล้วแต่เนี่ยอยู่ที่ตัวปืนละหรือว่าตัวที่ผม ก็ไม่รู้ นะครับโอเคครับยิงลูกหมดสไลด์ค้างแล้วนะครับ เวลาเรายิงเสร็จแล้วไม่ต้องเอาเคลียร์แก๊สออกนะคาแก๊สได้เลยครับแม็กไม่รั่วแน่นอนนะ ย้ำนะครับไม่รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถ้าจะรั่วก็ต่อเมื่อ O-ring เขาเสื่อมสภาพนะครับ O-ring เสื่อมสภาพเกิดจากอะไรหนึ่งอายุการใช้งานของ O-ring เขาก็มีอายุของเขานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่เพราะว่าแต่ละโรงงานเขาผลิต O-ring มาเนี่ยแต่ละล็อตเนี่ยไม่รู้อายุการใช้งานมันมันเก็บรักษาไว้นานแค่ไหนแล้วมาใช้ในการผลิตนะครับอ่าคาแก๊สได้เลยนะเวลาลูกหมดเวลาเราจะไม่คาลูกเนี่ยเราก็ ไม่ถ้าเราจะคาลูกแนะนำนะบางคนอ่ะเอาไปยิงไล่หมาไล่แมวเนี่ยจริงๆผมก็ไม่แนะนำหรอกถ้าจะยิงไล่จริงๆหรือไล่นกเนี้ยแนะนำให้ยิงที่ตัวนะครับใส่สักประมาณห้านัดสิบนัดไม่สปริงมันล้าใส่จนเต็มนะ เอาเต็มที่เลยที่ผมใส่ให้ให้ใส่ยิงเล่นคือสิบห้านัดพอแค่นั้นพอนะครับอย่าใส่เยอะ นะครับผม โอเคลูกหมดสไลด์ค้างแล้วนะครับแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ นะครับ ทำไมผมไม่ใช้แบบนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเพราะว่าหนึ่งเลยสไลด์มันเป็นโลหะตัวนี้เป็นเหล็กมันขูดกันนะครับเดี๋ยวสไลด์มันสึกโชคดีสึก โชคร้ายคือร้าวขึ้นนี่หรือร้าวจากฝั่งนี้เพราะมันเป็นแขวนสไลด์สองฝั่งนะครับแนะนำว่าให้ดึงสไลด์เอาง่ายกว่านะครับแล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งกันสปริงลั่น อ่ากันสปริงชุดลั่นไกล้านะครับแล้ว reset ไกนะครับ reset ไกเป็นยังไงแล้วก็ดึงแค่ตัวนี้ลงนะครับดึงสไลด์ ลงนิดเดียวเราแค่นิ้วโป้งเนี่ยกดตัวนี้ อ่ามันจะเห็นไม่ชัดหรือเกี่ยวท้ายก็ได้ เนี่ยแค่นี้เอง มันก็คืนไกแล้วการสปริงไกล้า สปริงเยอะนะครับเอาจริงก๊อกก๊อกเนี่ย สปริงเยอะมากนะครับคือกันเรื่องสปริงอย่างเดียว นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา และ bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยครับผมโอเคครับขอบคุณครับ